สิ่งที่เราทำคืออะไรฮะทำคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์ลูกค้า
สอนดีแล้วก็สอนแบบเหมือนตัวต่อตัวเลย
เราจะรู้วิธีการเลือกใช้เงินมีผลลัพธ์ออกมาได้คุ้มค่าที่สุด
ประสบการณ์หน้าเลยถูกต้อง ถูกต้องครับ สวัสดีครับผมพีทวรชาติเฮงสุวรรณิชนะครับหรือเรียกง่ายๆว่า The Peach Joker นะครับมาจากเพจ The Peach Joker ครูพีทสอนยิงแอดนะครับและสำหรับวันนี้นะฮะผมได้โอกาสรับเชิญให้มาเป็นวิทยากรวิชา Google Ads นะครับให้กับผู้ประกอบการที่มหาวิทยาลัยหอการค้านะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าวันนี้เป็นไงบ้างแบบแรกคือ web hosting แบบที่สองคือเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว web hosting ตัวเองก็ไปเช่าแบบนี้ถูกไหมแล้วตัวเองก็ไปเช่า WordPress hosting ถูกไหมตามภาพเลยแบบคนทั่วไปเลยดังนั้นเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดพีทแนะนำว่าให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเป็น Cloud วี พี เอส แบบนี้ Internal Link เอาอ่านตามมันบอกเลยเขาบอกว่าไงนะประสบการณ์หน้า landing page เนี่ยผู้ใช้ต้องทำไมฮะผู้ใช้ต้องไป วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องยิงแอดโฆษณาสิ่งที่เราทำคืออะไรฮะทำคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างบาง keyword บางกลุ่มผมก็ทำขึ้นมาเนี่ยสิบห้าคอนเทนต์เราไม่มีทางรู้หรอกว่าสิบห้าคอนเทนต์ไหนอาจจะตอบโจทย์ดังนั้นเราก็ต้อง test ทุกอย่างอยู่ที่การทดสอบดังนั้นเรื่องการบริหารจัดการองค์กรก็สำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ๆยิง ad อยากจะทำธุรกิจยิงโป้งจะปังเลยไม่ใช่ต้องทำงานเป็นทีมอย่างน้อยต้องมีทีมอะไรบ้างทีมเขียนคอนเทนต์ทีมกราฟิกเอามาทำให้มันสัมพันธ์ซึ่งกันและกันพีทมีหน้าที่ set ad ถูกไหมติดไม่ติดยังไงก็ตัดออกอันเนี้ยผมกำลังพูดถึงสเกลที่มันอยากได้เงินเป็นล้านๆแต่ตอนนี้เราเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของกิจการเพิ่งเริ่มต้นเราทำด้วยตัวเราเองได้ผมไม่ได้หมายความว่าพี่ๆจะทำไม่ได้เราค่อยๆทำขึ้นไปไม่ใช่แบบจะไปโป้งเลยตัวพีทเองพีททำให้ เอ พี พีทใช้ตัวพีทคนเดียวแต่พอเป็นอาหารเสริมพีททำให้แบรนด์แบรนด์อาหารเสริมต้องมีทีมคอนเทนต์ Copywriting ต้องชัดเจนพีทจะทำคนเดียวไม่ได้มันขึ้นอยู่กับรูปแบบธุรกิจยิ่งคนเยอะก็ยิ่งไวไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้คนน้อยก็ทำได้ก็ใช้ระยะเวลาแล้วทำยังไงให้มันขายได้อะไม่ต้องพูดแล้วมันนี่เลย Data Search Term
การตลาดแบบ Data
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่เลย
ไม่ได้อยู่ๆมานั่งคิด
ไม่ใช่มานั่งคิดไม่
product การตลาดเขาต้องมี
ถูกต้อง
มีตัว
ใช่พูดได้ง่ายอ่ะ Google พยายามจะช่วยให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ด้วยการยิงแบบกว้างเขาก็จะหาลูกค้าแบบกว้างๆมาให้เราแล้วเราก็ค่อยมาคัดออกว่าคำไหนที่มันไม่ใช่
รู้สึกว่าคุ้มค่าค่ะที่ได้มาเรียนกับอาจารย์ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างการที่เราไม่ได้มาเรียนเลยแล้วเราก็เอาเงินของเราไปลงโฆษณาเลย โดยที่เราไม่รู้อะไรมาก่อนนะคะ เราก็อาจจะสูญเสียเงินไปเป็นแบบก้อนใหญ่โดยที่เราได้ผลกำไรหรือผลตอบรับมาไม่คุ้มกับที่เราลงไป แต่ว่าเมื่อเรามาเรียนกับอาจารย์ เราจะรู้วิธีการเลือกใช้เงิน เลือกเอาเงินไปลงตรงจุดไหน แล้วก็รู้จักใช้ทรัพยากรของเรามีผลลัพธ์ออกมาได้คุ้มค่าที่สุด
ครูพีชสอนง่ายค่ะสอนเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้จริงเนื้อหาคือเขาเรียกว่าอะไรกระชับอะค่ะถ้าถามเรื่องว่าคุ้มค่าที่ได้เรียนกับครูพีชไหมคุ้มค่าค่ะเพราะว่าครูพีชสอนดีแล้วก็สอนแบบเหมือนตัวต่อตัวเลยถามคำถามเลยว่าแบบเข้าใจไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้ที่จากช่องทางด้านนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ